สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบเจอกันอีกแล้วนะคะกับฮานอย วันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ฮานอยวันที่ 18 ผลที่ออกมาไหนก่อนที่เราจะมาทำของวันที่ 19 เรามาดูของวันนี้กันนะคะ ซึ่งเราทำไว้ของวันที่ 17 เราผลที่ 17 ทำวันที่ 18 ฮานอยปกติ ออกข้างบน 554 ของเรา 45 ข้างล่าง 63 ของเรามานะคะ 63 มาล่าง นี่บน 54 เอ้ย บน 54 554 แล้วฮานอยพิเศษมา 60 กับ 39 ก่อนที่นะ เดี๋ยว เรามาทำของวันที่ 19 กันดีกว่าค่ะ ถ้าอันนี้ใครตามคงจะได้ค่าขนมกันนะคะ เรามาทำของวันที่ 19 กันดีกว่า ผลที่ได้ 554 ข้างล่าง 63 เดี๋ยวเรามาหาผลกันเลย ก่อนที่จะหาผลฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาหาผลกันเลย 2 3 นี่คือตัวตั้งนะคะ 2 3 ของเราคือตัวตั้ง อันนี้คือผลของวันนี้ใช้ฮานอยปกตินะคะ ใช้ฮานอยปกติในการหาผล 4 6 8 0 5 7 9 1 ใช้ 8 ตัวนี้นะคะเพื่อนยึด 8 ตัวนี้เท่านั้นนะคะ หวยเข้ายึดแค่ปุ๊บ8ตัวนี้เท่านั้นนะคะ หวยจะเข้าไม่เข้ายึดที่ 8 ตัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ใช้ 8 ตัวนี้ค่ะ จับเองได้เลยเนาะ เดี๋ยวมา จับเพื่อเป็นแนวทางให้ 4 5 4 7 6 5 6 7 6 9 8 9 8 7 0 9 0 1 ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบที่จับให้เพื่อนๆใช้ 8 ตัวนี้จับได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาจับชุด 3 ตัวกัน ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัว 5 4 7 4 6 8 2 4 6 989 ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบที่จับให้นี้เพื่อนๆก็จับเองได้เลย ใช้8ตัวนี้นะคะ จับเองได้เลยเนาะ อันนี้จับให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าหลุดก็ขออภัยด้วยเนาะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆชอบก็ตามนี้เลย ถ้าไม่ชอบก็ใช้8ตัวนี้จับเองได้เลยค่ะ อันนี้ของผลฮานอยพรุ่งนี้นะคะ 19 เนาะ ได้ทั้งฮานอยปกติและฮานอยพิเศษ หรือฮานอย VIP นะ พิเศษกับ VIP นี่มันคนละอย่างนะคะ ฮานอยพิเศษนี่จะอยู่ของเว็บสีเขียวเนาะ ฮานอยพิเศษนี่จะอยู่ของเว็บสีเขียวนะคะ เว็บสีเขียวจะไม่มีฮานอย VIP เว็บแดงจะมีฮานอย VIP จะไม่มีฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษเป็นของเว็บเขียว ค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ